สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะครูเกษตร Channel วันนี้นะคะครูทับทิมนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาทำสวนแบบพกพานะคะ มาปลูกผักโดยไม่ใช้ดินนะคะ ผักที่อยู่ตรงเนี้ยนะคะที่อยู่ข้างหลังครูทับทิมเนี่ยก็คือผักที่อยู่บ้านครูทับทิมนะคะ ครูทับทิมจะพาปลูกโดยไม่ใช้ดินนะคะ เป็นผักแพวหรือผักไผ่ผักไพรใช่ไหมคะหรือผักแพวนี่นะคะ เดี๋ยวครูทิมจะพาไป ปลูกโดยไม่ใช้ดินเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ มาดูอุปกรณ์เลยนะคะเพื่อนๆ อุปกรณ์ก็จะมีมีดเนาะ มีดเล็ก ๆ หรือคัตเตอร์ก็ได้นะคะเพื่อน แล้วก็โฟมนะคะ โฟม แล้วก็มีถังน้ำนะคะ วันนี้เราจะทำสวนแบบพกพาก็คือเราจะใช้ถังน้ำนะคะ แล้วก็มีสำลีนะคะสำลี แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะอันดับแรกนะคะ เราก็จะเอากล่องโฟมเนี่ยค่ะไปเจาะรูก่อนนะคะ เจาะรูนะคะ เดี๋ยวครูทิมจะเอาให้ดูนะคะว่าอันที่ครูทิมเจาะเสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะ เจาะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียม ไว้นะคะ วัดขนาดเรียบร้อยนะคะ ว่าเราจะเอาลงในถังน้ำได้พอดีนะคะ นี่ก็ครูทิมเจาะเสร็จแล้วนะคะทีนี้มาดูวิธีการทำเลยค่ะเพื่อนๆง่าย ๆนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็นะคะ เอาสำลีที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะคะ มาพันให้ แน่นเลยนะคะ ให้แน่นพันไว้กับต้นไม้ ผักที่เราจะไปเอาไปปลูกนะคะ เพื่อให้เขานะคะ เวลาเราเอามาใส่ตรงเนี้ยนะคะเขาจะได้พอดีนะคะ แล้วก็เขาจะอุ้มน้ำได้ด้วยนะคะ แค่นี้เองนะคะเราพันไว้นะคะ เพื่อนๆเสียบลงไปเลยนะคะ เป็นรดผักนะคะ ผักเขาถ้าเขาปลูกที่ดินเนี่ยเขาก็จะแห้งใช่ไหมคะเขาจะแห้งนะคะ แต่ว่าถ้าเราปลูกโดยการใช้ถังน้ำนี่นะคะเพื่อนๆนะก็สามารถเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้นะคะเพื่อนจะเอาไปใช้นะคะ นะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วหลังจากนั้นนะคะน้ำนะคะ ต่อไปนะคะ น้ำที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อน นะคะ ก็ ครูทีมนี่ใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติเขานี่ก็คือเร่งรากอยู่แล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆเราก็ใส่ลงไปเลยนะคะครูทีมใช้ เป็นทัพพีเลยนะคะ เป็นทัพพีเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะเร่งรากนะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยด้วยนะคะข้อดีของวิธีการปลูกแบบนี้คือเพื่อนๆ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยไม่ต้องใช้ สารเคมีอะไรเลยนะคะ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยคอกมาโรยมาอะไรนะคะ นี่เสร็จแล้วค่ะเพื่อนนะคะหลังจากนั้นก็นะคะนำแผงตัวนี้แหละที่เราเตรียมไว้นี่นะคะ ลงไปนะคะลงไปนะคะ เห็นไหมคะง่ายๆนี่นะคะ เหมือนที่ครูทับทิมพูดไปตั้งแต่ต้นนะคะว่า สวนแบบพกพาเขาเหี่ยวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าครูทิมพันไว้นะคะ เดี๋ยวเขาก็ตั้งตัวได้ เดี๋ยวครูทิมจะถ่ายให้ดูนะคะ ตอนที่ เขา ได้สัก 3-4-5 วันนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะคะ ว่ารากเขาจะงอกเยอะไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นผักแพวที่ มีอายุนะคะประมาณ 5 วันละนะคะ นับจากวันที่ครูทิมได้พาเพื่อนๆทำนะคะ ใส่คุถังเนาะนะเพื่อนๆจะเห็นว่าตอนที่ทำเนี่ยมันจะเหี่ยวจะมาเหี่ยว มากเลยแหละนะคะ ทีนี้ก็มีเทคนิคบอกเพื่อนๆอยู่นะคะ ว่าถ้ามัน เหี่ยวมากจริงๆ เพื่อนๆก็ใช้ฟอกกี้นะคะ ใส่น้ำพรมให้เขาก็ได้นะคะ ในตอนเช้าก็ได้นะคะ เพื่อช่วยให้เขาได้ ตั้งตัวแล้วก็ฟื้นตัวเร็วนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะ แข็งแรงขึ้นมาอันนี้ก็ 5 วันพอดีนะคะ เป็นวันที่ 5 นะคะ ทีมถ่ายให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนดูรากของเขานะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวดูรากนะคะว่ารากเขาเกิดขึ้นเยอะไหมนะคะ แค่เวลา 5 วันที่เราทำไปนี่นะคะ นี่เพื่อนนะคะก็เริ่มมีรากแล้วนะคะถ้าเขามีรากเนี่ยนะคะก็สามารถหาอาหาร ที่อยู่ในน้ำเราได้นะคะ ซึ่งน้ำนี้นะคะ ครูทิมก็ได้เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนาะ เป็นอาหารของเขานะไม่ได้ใช้ปุ๋ยอย่างอื่นนะคะเพื่อนปลอดสารของแท้เลยนะคะ นี่นะคะ รากยาวเลยนะเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขามี ประโยชน์ของเขาก็คือช่วยเร่งรากอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ทีนี้ถ้า ใบมันเหลืองเราก็ค่อยเด็ดออกก็ได้นะคะเห็นไหมคะ เพื่อนดูนะคะเราเคยเห็นแต่ที่ ใส่กะละมังใส่กล่องโฟมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ค่อนข้างบางทีเราก็หายากเช่น แผ่นโฟมแผ่นอะไรอย่างนี้นะหรือแผ่นฟองน้ำที่มาใช้ปลูกนี่ค่ะแต่ว่าครูทีมเนี่ยใช้แค่สำลีนะคะ มาอุด ก็ได้อยู่นะคะเพราะนั้นก็ เหมาะมากๆเลยนะคะ ทีนี้ก็ถ้าเราจะหิ้วเนาะนี่หิ้วไปเลยนะคะ เพราะอันนี้คือ ครูทีม ตั้งใจไว้ว่าจะหิ้วไปไว้ที่สวนอยู่แล้วนะคะ ไว้เวลาเราไปสวนไปเราต้องการใช้นี่นะคะ เราก็เด็ดใช้ได้เลย เพราะว่า อย่างที่บอกนะคะว่าที่สวนของเรานี่บางทีเราไม่ค่อยได้ไปนะคะ นานๆไปอย่างนี้นะคะ ไม่มีเวลาไปรด ผัก ใช้น้ำหรือบางทีที่สวนน้ำแห้งน้ำบาดาลเราใช้น้ำบาดาลมันแห้งอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ผักเราตายได้นะคะ เราก็แค่ไปเติมน้ำนะถ้าน้ำมันลดลงเราก็เติมได้ แต่ว่า ถ้าทำแบบนี้มันดีอย่างเพื่อนนะคะน้ำลดมันก็ลดตามไอ้โฟมเนี่ยมันก็ลดตาม นะคะ คือมันก็จะไม่ทำให้ผักเราตายหรือเหี่ยวนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำในปริมาณที่เยอะนะเพราะว่าเราไปอยู่ที่สวนเราก็จะใช้แค่เท่าที่จำเป็นนะคะ ไม่ใช่ที่บ้านถ้าที่บ้านแล้วก็ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคลิปต่อๆไปนะคะครูทิมจะพาเพื่อนๆทำในโฟมนะคะอันนี้ก็คือทำในคู่ถังก็เป็นไอเดีย ง่ายๆที่เรามีในบ้านน่ะเพื่อนๆเราก็ใช้ได้เลยนะคะโอเคนะคะชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะ กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้กำลังใจ ครูเกษตร Channel นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ